ปากครับปากเลยครับ อือฮึ ดู มันดูโดนน้ำโอ้โหควยนะ สูงสูงสูง
ต้องไปลองเปรียบดูภาพด้วยว่า
วัดก็ลองแกะเอามาก็
ไปกันนึงอีกกันนึงเลย
ทดสอบใช้งานเลยเนอะ
7 หรือ 21
ไม่มีสายให้ดีไหมได้ไหม แถมมาโจ
แต่ว่า
โอ้พอที่เป็นเลยนะ
ฮอตมึงว่าทาเฉียง
อันนั้นเอาไว้แขวน
มาเอาเลย
เปิดเสียงนี้ ระวังตกนั่นน่ะ
เปลี่ยนถอยหลังไปจังนิด เออ
เปิดเสียงมาหน่อยนะ
ช่อง 5นั่นน่ะ ช่อง 77เอ้ย
ลำโพงอยู่ไหนไอ้เหลียว
ข้างหลัง
คนระเบียบไปของกู
เปิดไปอีกเปิดไป
อ๋อ นี่น่าจะลำโพงมาใส่ มันดังแค่ไหน มันต้องเอานี่เด้งเองของบนหน่อยยังดัง
พ่อเงาไปลงของมาได้จ้าสักร้านเลยน่ะ
เหมือนงานเลยล่ะ
จะย่ำจนมันเนี่ย
มันเนี่ยมันได้ตัวร้านมันน้อยแกมันมีจริงอ่ะ แล้วร้านใหญ่ๆกับคว้าอย่างโหถ้าเป็น MBA นี่น่ะตายแน่ๆตายลูกเดียวอ่ะ
เนี่ยจะหลังเลยเนาะ
เออ น้อยเนาะ
น้อยกับ21 นิ้วเนี่ย อันนี้ 12เนาะ
อืม
Take to the water. And I can the tree painted on the sky. Fish tail on the tide, sit on my eye, country road.
ตั้งแต่ในวันที่เธอลาไกล ก็ไม่มีคนไหนได้ผ่านมา ในกระแสของวันเวลา มีเธอเท่านั้น
บาทรวมถึงรายเดือนอีก 3,000 บาทนะคะ ขณะที่ตำรวจนั้นปฏิเสธค่ะว่าไม่ได้เป็นการเรียกเงินค่ะ หญิงสาวคนหนึ่งนะคะ โพสต์ข้อความแบบนี้นะคะใน Facebook ส่วนตัวบอกว่าเมื่อวานนี้มีตำรวจสน.ทองหล่อ 7-8 นายมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นของแฟนเธอแล้วขอดูใบอนุญาตการทำงานใน
ภายในแต่ข้าศึกภายในคือกิเลส มันอดทนยาก การอดทนต่อ
สวยมากทำไมชาตรีคุณพูดขนาดนี้เลยเหรอ ใช่พี่ เพราะว่าผมเพิ่ง